บทที่ 196 ถนนตะวันออกซุนเจียเสี่ยวจี ลูกค้าหน้าร้านต่อแถวยาวเดิมมีเพียง2แถวซุนเย่ซือรับผิดชอบ1แถวหูหลันรับผิดชอบ1แถว และผู้คุ้มกันดูแล1แถวต่อ5คน หลังจากที่ซุนเย่ซวนมาแถวที่อยู่ด้านหน้าของเธอก็ถูกแทนที่ด้วย3แถว แต่ละแถวมีมากกว่า100คนและยังมีวี่แววที่จะขยายต่อไปซุนเย่ซวนมาช่วยและจำนวนลูกค้าไม่เพียงลดลง แต่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซุนเย่ซวนมักปรากฏตัวในหมิงเย่ใจและหลายคนเคยเห็นเธอ แม้ว่าคนทั่วไปจะไม่มีเงินไปที่หมิงเย่ใจเพื่อใช้จ่าย แต่พวกเขาก็เต็มไปด้วยความปรารถนาและโหยหาสถานที่ในตำนานอย่างหมิงเย่ใจ และมักจะมีคนแอบดูอยู่ตรงนั้นอย่างลับๆเกี่ยวกับตัวตนของซุนเย่ซวนทุกคนก็รู้โดยปริยาย ดังนั้นหลายคนจึงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างซุนเย่ซวนและซุนเจียเสี่ยวจี มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่จะยุ่งแบบนี้ ซุนเย่ซวนมองไปที่แถวยาวและพูดว่า โปรดจ้างคนเพิ่ม ถ้าคุณยุ่งแบบนี้ร่างกายของคุณจะทรุดโทรม การจ้างคนต้องเสียเงิน หลังจากการฝึกฝนของหูหลันในช่วงเวลานี้ ตัดสินตามมาตรฐานสมัยใหม่ นั่นคือลักษณะของผู้หญิงที่เข้มแข็ง พี่สาวหลันร่างกายของคุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากแค่ไหน จะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณไม่มีร่างกายที่แข็งแรง ยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณไม่ต้องการจ้างคน คุณสามารถซื้อคนรับใช้ไม่กี่คนได้ ซุนเย่ซวนกล่าวว่า ตอนนี้ครอบครัวของคุณจะสร้างบ้านใหม่ จากนั้นซื้อคนรับใช้2-3คนเพื่อปรนนิบัติคุณย่า และฉันจะซื้อ2คนเพื่อดูแลร้านที่นี่ แต่ นี่คือร้านของคุณและฉันเป็นผู้จัดการร้าน หูหลันเรียนรู้สิ่งทันสมัยมากมายจากคำศัพท์ของซุนเย่ซวน แม้แต่ผู้จัดการร้านก็ยังเข้าใจความหมาย แล้วอะไรล่ะ คุณขอให้คน2คนช่วยและฉันจะให้ครึ่งหนึ่ง ซุนเย่ซวนพูด ฉันรู้ว่าคุณต้องการพูดอะไร คุณคิดว่านี่คือร้านของตระกูลซุน ถ้าทั้งหมดเป็นของคุณก็เป็นของคุณ คุณมีความคิดว่าการทำอย่างนั้นจะเป็นการครอบครองร้าน แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้น ธุรกิจของซุนเจียเสี่ยวจีได้รับความไว้วางใจจากคุณตั้งแต่แรก ซือซือเพิ่งมาที่นี่เพื่อศึกษาและเธอจะเปิดร้านแยกต่างหากในอนาคต เมื่อซือซือมีประสบการณ์ เธอจะปล่อยให้คุณทำอะไรคนเดียวถึงตอนนั้นทุกอย่างที่นี่จะตกเป็นของคุณเข้าใจไหม ตกลง คุณพูดถูกตอนนี้ฉันมีเงินอยู่ในมือแล้วบ้านใหม่ของฉันกำลังก่อสร้างคุณย่าของฉันแก่แล้ว ต้องการคนดูแลตอนนี้ฉันมักจะขอให้คนรับใช้ของคุณมาช่วยดูแลคุณย่าของฉัน ฉันรู้สึกอาย ฉันเป็นผู้จัดการร้านและฉันควรจัดการเรื่องต่างๆของร้าน ในอนาคตฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเรียนรู้วิธีจัดการกับปัญหาต่างๆ ซุนเจียเสี่ยวจีปิดเวลา 17 นาฬิกาทุกวันโดยทั่วไปประมาณ 5 โมงเย็นจำนวนลูกค้าจะลดลงซุนหยวนเจียขับเกวียนวัวไปรับพวกเขาทุกวัน โดยปกติแล้วหูหลันจะรับผิดชอบในการชำระบัญชีและเงินเหล่านั้นล้วนเป็นเหรียญทองแดง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะชำระบัญชีผู้คุ้มกันหลายคนมีหน้าที่ร้อยเหรียญทองแดงด้วยเชือกสีแดง และเงินสด 1,000 เหรียญเป็นเชือก ด้วยความช่วยเหลือของซุนเย่ซวนวันนี้พวกเขาเคลียร์ได้เร็วกว่าปกติเมื่อคำนวณจำนวนเงินแล้ว หูหลันพูดด้วยความประหลาดใจ50 ตำลึง มากขนาดนั้นหรือ เชือกเส้นหนึ่งมีราคา1 ตำลึงและเราขายมันได้50 ตำลึง คุณลองจินตนาการดูสิว่ามีคนกินมันมากแค่ไหนในแต่ละวันปกติแล้วรายได้เพียง30 ตำลึง เพราะฉันช่วยจึงมีรายได้มากขึ้นแน่นอนว่าหลายๆคนมักจะอยากมาที่นี่เรื่องอาหาร เพราะคนต่อแถวเยอะจึงไม่อยากเสียเวลาก็เลยล้มเลิกตราบใดที่เรารับคนมากเราก็ได้เงินมากขึ้น ส่วนฉันเข้าใจแล้วพรุ่งนี้ฉันจะซื้อเด็กสาวที่ว่องไว2 คนมาช่วยทำงานหูหลันกล่าว ข้างนอกฝนตกเกวียนวัวของซุนหยวนเจียก็ยังไม่มาซุนเย่ซวนกังวลเกี่ยวกับซุนหยวนเจีย แต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องกังวลที่นี่ไม่มีโทรศัพท์มือถือถึงไม่อยากให้มาก็แจ้งเขาไม่ได้ สาวน้อยเราเข้าไปหลบฝนได้ไหมชายหนุ่มแต่งกายคล้ายบัณฑิตพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนขณะถือใบบัวไว้บนศีรษะ หูหลันขมวดคิ้วและมองกลับไปที่ซุนเย่ซวนซุนเย่ซวนมองไปที่สมุดบัญชีได้ยินเสียงดังที่นั่น เงยหน้าขึ้นและเห็นดวงตาที่ตั้งคำถามของหูหลันและพูดว่าได้โปรดเข้ามา หลังจากที่ชายหนุ่มเข้ามาหลายคนก็เข้ามาซ่อนตัวจากสายฝนทีละคน หูหลันขอให้พวกเขานั่งลงและให้ผ้าขนหนูแห้งเพื่อเช็ดน้ำฝนบนร่างกาย ใต้เท้าซูคุณยังคงลาดตระเวนท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักเช่นนี้หรือไม่ ซุนเย่ซวนถามซูเจียหยุนและคนของเขาเมื่อพวกเธอเห็นซูเจียหยุนฝ่าสายฝนเข้ามา ซูเจียหยุนพูดเบาๆคุณซุนมีอะไรกินไหมเราไม่ได้กินอะไรร้อนๆมา2 วันแล้ว องครักษ์ของศาลาว่าการหนุ่มพูดอย่างประจบประแจงคุณหิวหรือเปล่าซูเจียหยุนขมวดคิ้วมององครักษ์ของศาลาว่าการด้วยความไม่พอใจ หัวหน้าคุณซุนมีฝีมือดีและจิตใจดีถ้าท่านใช้โอกาสนี้บ่นกับเธอท่านคงมีโชคองครักษ์ของศาลาว่าการพูด ฉันไม่ใช่คนนอกทำไมคุณถึงสุภาพจัง ส่วนของเรารู้จักคุณดีหรือไม่ ทำไมคุณถึงไม่ใช่คนนอก เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่รังแกซุนเย่ซวนหูหลันก็กลับมามีท่าทางก้าวร้าวเหมือนเดิม ฮ่าฮ่า นี่คุณหูใช่ไหมฉันได้ยินว่าคุณซุนพูดถึงคุณเมื่อนานมาแล้วและคุณก็เป็นพี่สาวที่ดีที่ห่วงใยคุณซุนมาก องครักษ์ของศาลาว่าการหัวเราะและพูดว่าคุณหูเป็นเจ้าของร้านที่นี่และคุณสามารถบอกฉันเกี่ยวกับซุนเจียเสี่ยวจีได้ ท้ายที่สุดมันเป็นความผิดของฉันที่ไม่ขอคำแนะนำจากคุณหูคุณหูได้โปรดอย่าโกรธฉัน ฉันเป็นแค่คนหยาบและพูดไม่เป็น เฮ้เฮ้ ยังไงก็ตามฉันยังกินค่าจ้างจากทางการอยู่ดังนั้นซื่อสัตย์หน่อยได้ไหม องครักษ์ของศาลาว่าการคนอื่นที่อยู่กับองครักษ์หนุ่มทนไม่ได้อีกต่อไปคำพูดไม่มีประโยชน์ เนื่องจากคุณไม่สามารถสร้างความประทับใจให้คุณซุนด้วยคำพูดได้ ดังนั้นให้ใช้การกระทำจริง แค่บอกคุณซุนว่าตราบใดที่คุณหาอะไรให้เรากินเราจะอยู่ที่นี่เพื่อล้างจานและกวาดพื้น และทำงานเป็นเด็กฝึกงานของเธอ1 เดือน คุณมีแรงจูงใจซ่อนเร้นใช่ไหม เป็นเด็กฝึกงานของคุณซุน1 เดือนและฉวยโอกาสขโมยสูตรกลับไปทำอาหารกินเองคนข้างๆพูดเพื่อเปิดโปงแผนการของชายคนนั้นคนอื่นหัวเราะไม่ใช่แค่องครักษ์เพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่ยังมีอีก2-3 คนที่เข้ามาหลบฝนก่อนที่จะหัวเราะอาหารของซุนเจียเสี่ยวจีมีชื่อเสียงที่นี่ และทุกคนมีความคิดเหมือนกัน คุณหนูท่านนี้ทำอาหารเก่งไหมบัณฑิตคนแรกที่เข้ามาพูดอย่างระมัดระวัง ฟังทุกคนนี่คือร้านอาหาร ฉันไม่ได้กินมา2-3 วันแล้วคุณหนูคนนี้ช่วยเอาอาหารมาให้หน่อยได้ไหมฉัน หิวจริงๆท่านบัณฑิตคุณทำอะไรลงไปทำไมคุณไม่กินอะไรมา2-3 วันแล้วเป็นไปได้ไหมว่าคุณถูกตามล่า ใครบางคนหัวเราะไม่บัณฑิตโบกมือครั้งแล้วครั้งเล่าฉันเพิ่งออกไปอย่างรีบร้อนและลืมเอาเงินมาโชคดีที่ถนนอยู่ไม่ไกล ไม่งั้นฉันไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า คุณนี่แปลกจริงๆถ้าไม่มีเงินทำไมคุณถึงขอให้คุณซุนทำอาหารให้คุณ คุณรู้ไหมว่าอาหารของคุณคุณซุนขายได้เงินเท่าไหร่องครักษ์ของศาลาว่าการพูด ร้านนี้โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ใช่สถานที่หรูหราต้องแพงแต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น ฉันไม่มีเงินแต่ฉันรู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดและฉันสามารถจ่ายค่าอาหารด้วยภาพวาดได้ บัณฑิตกล่าวด้วยความอายหน้าแดง เมื่อพวกเขากำลังพูดซุนเย่ซวนยังคงมองไปที่บัณฑิตดวงตาของเขาชัดเจนและเขาดูเหมือนผู้ชายธรรมดาธรรมดา นอกจากนี้เขายังยุ่งเหยิงและเขาก็ดูคล้ายกับบัณฑิตที่มีปัญหาธรรมดา แต่รองเท้าที่เท้าและที่นิ้วไม่ใช่สิ่งธรรมดา เธอเคยเห็นรองเท้าแบบนี้จากพ่อค้าของจักรวรรดิจากเมืองหลวง ว่ากันว่าเป็นของใหม่ในเมืองหลวงและยังมีจำกัดอีกด้วย ดูเหมือนว่าทุกคนจะหิวข้างนอกฝนตกหนักมากและมันก็เป็นโชคชะตาที่ทุกคนมารวมกันที่นี่ ฉันจะเข้าไปทำอาหาร2-3อย่างถ้าคุณไม่ว่าอะไรโปรดอยู่และกินไม่กี่คำ อาหารรสเผ็ดในร้านยังมีไม้เสียบเหลืออยู่ และฉันวางแผนที่จะนำพวกมันกลับบ้านเพื่อกินเองและกินสิ่งที่ฉันชอบซุนเย่ซวนมองไปที่หูหลันแล้วพูดว่าคุณส่งคนไปทักทายพวกเขาซือมาทำซุปขิงกับฉันด้วย ทุกคนคงเปียกฝนกันมาบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าคุณไม่กำจัดความเย็นระวังเป็นหวัด คุณซุนไม่ได้คุณกล้าทำอย่างนี้หรือคุณซุนกรุณาให้เราหลบฝนเราจะกินเปล่าๆได้อย่างไร ชาวนาที่ซื่อสัตย์2-3คนพูด นามสกุลของพี่ชายคนนี้คือหลินเขามาจากหมู่บ้านตระกูลหลินใช่ไหม คุณมาที่หมิงเย่ใจเมื่อวันก่อนนี้เพื่อส่งฟืนซุนเย่ซวนกล่าว คุณซุนจำฉันได้ไหมชาวนาพูดอย่างตื่นเต้นฉันเป็นคนธรรมดา ฉันก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เทพเจ้าและเราทุกคนก็เป็นคนธรรมดา เพียงแต่ว่าเราอยู่กันคนละที่สภาพแวดล้อมสิ่งที่ฉันทำนั้นแตกต่างออกไปแต่อย่างอื่นก็เหมือนกัน ซุนเย่ซวนยิ้มและพูดว่าคุณเดินเร็วมากเมื่อวานนี้ และฉันอยากจะบอกคุณว่าฟืนในบ้านของคุณมีประโยชน์มากดังนั้นฉันจึงจะให้คุณส่งให้ฉันในอนาคต แต่มีแขกมาหาฉันและคุณก็หายไปเมื่อฉันกลับมา ถ้าคุณซุนชอบฉันจะส่งฟืนมาที่นี่ในอนาคตชาวนาแซ่หลินพูดอย่างตื่นเต้น นามสกุลของคุณย่าคนนี้คือเจิงและสามีของคุณคือนามสกุลเหอใช่ไหมซุนเย่ซวนมองไปที่หญิงชราและพูดว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณมาที่ร้านของเราเพื่อขายแผ่นรองในรองเท้าฉันขอซื้อคุณ2คู่ คุณซุนความจำดีหญิงชราพูดด้วยรอยยิ้มใส่สบายไหม ถ้าคุณไม่สบายหญิงชราจะสวมให้คุณใหม่ เรียบร้อยดีซุนเย่ซวนยิ้มหยุดทำงานแบบนี้เถอะ คุณแก่แล้วทำมากไปก็เจ็บตา เฮ้อ ลูกชายในตระกูลก็ไร้ประโยชน์และเขายังไม่แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย ถ้าหญิงชราไม่ทำอะไรสักอย่าง จะมีประโยชน์อะไรในการปลูกที่ดินเล็กๆนั้นหญิงชราถอนหายใจ นั่นคือพี่ชายที่มากับคุณครั้งล่าสุดใช่ไหมซุนเย่ซวนถาม ใช่หญิงชราพยักหน้าเขาอายุ22ปีและยังไม่มีภรรยา พี่ชายคนนั้นเป็นชายรูปงามที่มีจิตใจแจ่มใสเขาดูไม่เหมือนคนเจ้าเล่ห์เป็นไปได้อย่างไร ซุนเย่ซวนถามอย่างงงงวย ครอบครัวยากจนและไม่มีใครเต็มใจที่จะแต่งงานที่นี่หญิงชราพูดว่าคุณซุนอืม คุณยังขาดคนที่นี่หรือเปล่าฉันคิดว่าธุรกิจของคุณดีมากค่ะ คุณย่ามีคนทำงานที่นี่แล้วและนอกจากนี้พี่ชายคนนั้นไม่เหมาะกับสิ่งเหล่านี้ซุนเย่ซวนกล่าว อย่างไรก็ตามหมิงเย่ใจต้องการกำลังคน หมิงเย่ใจหญิงชรารู้สึกผิดหวังหลังจากได้ยินคำพูดของซุนเย่ซวนแต่ประโยคหลังทำให้เธอมีความหวังอีกครั้ง เด็กจะทำอะไรได้เขามีแค่กำลังแค่ตายเท่านั้น ตราบใดที่เขามีกำลังซุนเย่ซวนพูดถ้าคุณย่าไว้ใจฉันได้ให้เขามาหาฉันแล้วฉันจะจัดการให้ คนอื่นๆตะลึงซุนเย่ซวนไม่เพียงนำอาหารมาให้พวกเขาเท่านั้นแต่ยังหางานให้ลูกชายของหญิงชราด้วยหากพวกเขา ดวงตาที่ร้อนแรงคู่หนึ่งจับจ้องไปที่ร่างของซุนเย่ซวน ซุนเย่ซวนเป็นคนใจกว้างและให้คำมั่นสัญญากับคนอื่นแต่เธอไม่ยอมรับทุกคนและจำนวนที่เธอต้องการมีจำกัด ดังนั้นเธอจะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดจากพวกเขา อย่างไรก็ตามไม่มีใครย่อท้อตรงกันข้ามยังต้องการได้รับการเลื่อนขั้นจากซุนเย่ซวน บทที่ 197 ฝนหยุดตกแล้วและผู้คนที่หลบฝนต้องจากไปไม่ว่าพวกเขาจะเต็มใจหรือไม่มิฉะนั้นจะมืด แม้ว่าซุนเย่ซวนจะมีจิตใจดีแต่พวกเขาก็ไม่สามารถรบกวนเธอได้อีกต่อไป บนโต๊ะมีอาหารเสียบไม้รสเผ็ดหลากหลายรวมถึงอาหารหลายจานที่ซุนเย่ซวนปรุงเอง ทุกคนไม่สบายใจและไม่กล้าที่จะละทิ้งอาหารมีเพียงบัณฑิตซูเจียหยุน และองครักษ์คนอื่นๆเท่านั้นที่ไม่ได้บอกความลับเกี่ยวกับความชื่นชมในอาหารของพวกเขา และอาหารมากกว่าครึ่งบนโต๊ะก็เข้าไปในท้องของพวกเขา ซุนเย่ซวนยิ้มและไม่พูดอะไรดูพวกเขากินอย่างมีความสุข และบางครั้งก็รินเหล้าองุ่นที่ทำเองให้พวกเขา ซูเจียหยุนและองครักษ์ของเขาไม่คุ้นเคยกับการดื่มเหล้าองุ่นแต่บัณฑิตรู้วิธีดื่มเหล้าองุ่นเขาดื่มแก้วแล้วแก้วเหล้าการเคลื่อนไหวของเขาสง่างามและเขารู้วิธีลิ้มรสมัน ซุนเย่ซวนมีความชื่นชมต่อบัณฑิตอันที่จริงแล้วเหล้าองุ่นเหล่านี้ไม่ใช่เหล้าสำหรับรับรองแขก แต่เพื่อให้ครอบครัวซุนมีสุขภาพที่ดีตอนนี้ฉันแค่อยากจะแบ่งปันกับคนอื่นด้วยความตั้งใจ หลังจากส่งคนอื่นๆออกไปแล้วซูเจียหยุนและองครักษ์คนอื่นๆของศาลาว่าการยังมีงานที่ต้องทำ ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ได้ไม่นานบัณฑิตเป็นลูกค้าคนเดียวที่เหลืออยู่ในร้าน หลังจากกินคำสุดท้ายเสร็จบัณฑิตก็เช็ดมุมปากของเขาอย่างงดงามมองซุนเย่ซวนอย่างเขินอายและพูดว่า มันอร่อยจริงๆฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยหูหลันและซุนเย่ซือหัวเราะเบาๆผู้คุ้มกันที่อยู่ข้างๆสงบนิ่งและมองไปที่บัณฑิตด้วยสายตาที่เห็นด้วย อาหารของซุนเย่ซวนไม่สามารถเรียกได้ว่ายอดเยี่ยม แต่อาหารอันโอชะในนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยกินที่อื่นมาก่อนประเด็นนี้ไม่มีใครหักล้างหรือสงสัย ที่จริงมันไม่ใช่สิ่งที่หายากซุนเย่ซวนกล่าวฝนข้างนอกหยุดตกแล้ว คุณคิดออกหรือยังว่าจะพักที่ไหนบัณฑิตขมวดคิ้วและถอนหายใจอย่างสบายสบายพูดตามตรงฉันไม่มีเงินจริงๆสาวๆขออยู่ต่อสักพักได้ไหม นี่ ซุนเย่ซวนหัวเราะเบาๆคุณจริงจังไหม แน่นอนบัณฑิตพยักหน้า เราพบกันโดยบังเอิญเหตุใดคุณจึงคิดว่าฉันจะรับคุณเข้ามาซุนเย่ซวนกล่าวยกเว้นผู้คุ้มกันเหล่านี้น้องสาวของเราล้วนเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะดูแลคุณได้อย่างไร ฉันสามารถสสางบัญชีให้คุณและเป็นผู้ทำบัญชีให้คุณได้ นอกจากนี้คุณยังบอกว่ามีผู้คุ้มกันอยู่ ผู้คุ้มกันเหล่านี้ล้วนมีฝีมือดีฉันผู้คงแก่เรียนที่อ่อนแอจะทำอะไรได้บ้างบัณฑิตกล่าวว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนใจดีช่วยหน่อยเถอะน้ำใจที่เธอให้วันนี้จะทวีคูณในอนาคต หากซุนเย่ซวนไม่เห็นสถานะของเขาว่ามีค่าเธอก็คงไม่ได้ยินสิ่งที่เขาบอกเป็นนาย ด้วยความคิดที่เป็นอุปาทานคุณจะรู้ความหมายอันลึกซึ้งที่เขาซ่อนอยู่คนผู้นี้ไม่เรียบง่ายอย่างแน่นอน และตอนนี้เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะอยู่ต่อแม้ว่าเธอจะไม่รู้ถึงเจตนาของเขา แต่การปฏิเสธมีแต่จะทำให้เขาขุ่นเคืองใจเพียงแต่ให้อยู่แล้วเฝ้าดูอย่างลับๆดวงตาของเขาชัดเจนและดูเหมือนเขาจะไม่มุ่งร้ายบางทีเขาอาจต้องการหาที่พักผ่อน แม้แต่ขุนนางก็ยังมีเวลาที่ต้องตกที่นั่งลำบาก ซุนเย่ซวนคิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทุกรูปแบบแต่สุดท้ายเธอก็ต้องละทิ้งความคิดยุ่งเหยิงเหล่านั้น ถ้าเขายินดีเป็นนักบัญชีก็รับไว้ก่อนยังไงสมันก็แค่ธุรกิจเล็กๆฉันเลยไม่กลัวว่าเขาคิดอะไรอยู่ บัญชีในร้านจะถูกโอนไปให้คุณคุณเป็นนายบัญชีซุนเย่ซวนทำความเคารพบัณฑิตและพูดว่าคุณชื่ออะไร นามสกุลของฉันคือหลี่และชื่อเดียวคือหลงหลี่หลงพูดว่า ฟังจากพวกเขานามสกุลของหญิงสาวคือซุนสองคนนี้นามสกุลซุนด้วยหรือไม่ นี่คือน้องสาวของฉันคุณสามารถเรียกเธอว่าเสี่ยวซุนนี่คือเพื่อนที่ดีของฉันนามสกุลหู ไม่ควรบอกชื่อของผู้หญิงโบราณกับผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจโดยเฉพาะกับคนที่พบกันเป็นครั้งแรก บัณฑิตผู้นี้ก็อยู่และอาศัยอยู่ในร้านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซุนเจียเซียวจี้เป็นผู้หญิงทั้งหมดและมันคงไม่สะดวกที่จะมีผู้ชายเพิ่มโชคดีที่คนอื่นๆจะต้องกลับบ้านไปใช้ชีวิต บทที่ 198 คลิก ประตูถูกผลักเปิดออกและซุนหยวนเจี๋ยสวมเสื้อกันฝนมะพร้าวเข้ามาและพูดอย่างรู้สึกผิดว่าฉันมาสาย ซุนหยวนเจี๋ยทักทายและปลดเสื้อคลุมกันฝนมะพร้าวออก ซุนเย่ซือยื่นผ้าขนหนูแห้งให้ และซุนเย่ซวนก็รับไปเช็ดน้ำฝนให้ซุนหยวนเจี๋ย เนื่องจากฝนตกหาที่แวะพักได้หรือถ้าไม่มาที่นี่ก็ไม่เป็นไร เราสามารถพักในโรงเตี๊ยมหนึ่งคืนได้ ซุนเย่ซวนกล่าว อย่ารีบร้อนมาที่นี่ ตกลง ฟังคุณ ซุนหยวนเจี๋ยยิ้มอย่างมีเลศใน ยังสายเกินไปที่จะกลับไปตอนนี้ คุณเก็บข้าวของของคุณหรือยัง ไปกันเถอะ พ่อนี่คือคุณหลี่เขาจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของร้านเรานับจากนี้ ซุนเย่ซวนแนะนำให้รู้จักกับซุนหยวนเจี๋ย ซุนหยวนเจี๋ยมีลูกเพียงไม่กี่คนในสายตาของเขา และไม่ได้สนใจการมีอยู่ของหลี่หลง หลังจากได้ยินสิ่งที่ซุนเย่ซวนพูด เขาก็รู้ว่ามีคนพิเศษอยู่ในห้อง เขายักหน้าเบาๆและกล่าวสวัสดี หลี่หลงเป็นผู้มาใหม่แม้ว่าจะไม่มีอะไรในร้าน แต่ก็ยังมีผู้คุ้มกันเหลืออีก2 คนคอยคุ้มกัน หลี่หลงเห็นการจัดระบบของซุนเย่ซวน และยิ้มเบาๆและพูดว่ามีผู้คุ้มกันกลางคืนไม่ต้องกลัว ซุนเย่ซวนเห็นว่าเขาฉลาด ดังนั้นเธอจึงไม่ต่อต้านเขาพูดตามตรงเมื่อพูดถึงการทำบัญชี หูหลันไม่เก่งจริงๆไม่ดีเท่าซุนเย่ซือเนื่องจากจำเป็นต้องจ้างใครสักคน จึงมีเหตุผลที่จะหานักบัญชีมาช่วย เมื่อเร็วๆนี้เธอมักจะอยู่ที่หมิงเย่ใจ โดยรักษาทัศนคติของผู้ชมต่อการจัดการของซุนเจียเสี่ยวจี และเธอจะออกมาข้างหน้าเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งพวกเขาไม่สามารถแก้ไขได้ ตอนนี้ค่อนข้างดี ซุนเย่ซือติดตามซุนหยวนเจียไปที่ด้านหน้าเกวียนวัว และอีก10 คนนั่งที่ด้านหลังเกวียนวัว ในความเป็นจริงมันค่อนข้างแออัดและมันก็อึดอัดมากในฤดูหนาวนี้ ซุนเย่ซวนตัดสินใจซื้อรถม้า2 คันในไม่กี่วัน คนรับใช้ในบ้านมีมากมายรถม้า2 คันไม่พอ ถ้ามีธุระอะไรต้องออกไปก็ไม่พอใช้ แต่ขอซื้อไว้ก่อนแล้วคนรับใช้ไม่ได้ออกไปไหนบ่อยนัก ฝนตกและถนนลื่นเกินไปวันนี้กลับใช้เวลานานเป็น2 เท่ากว่าเวลาปกติ ซุนเย่ซวนเข้ามาในห้อง และใช่กัวก็ทักทายเธอเธอพูดอย่างน่าสงสาร คุณหนูพรุ่งนี้ให้กัวจือไปกับคุณ กัวกัวเป็นคนรับใช้ของคุณหนูและอยู่เฉยๆที่บ้านทั้งวันกัวจือกลัวมาก ซุนเย่ซวนหัวเราะ คุณกลัวอะไร บ่าวกลัวว่าคุณหนูจะไม่ต้องการบ่าว ใช่กัวพูดอย่างเศร้าใจ ยูเอ๋อและเสี่ยวหมิงหมิงต่างก็มีสิ่งที่ต้องทำ แต่ข้าน้อยไม่เห็นเจ้านายทั้งวัน คนรับใช้ที่ไร้ประโยชน์นายก็ไม่ชอบเช่นกัน ฉันขอให้คุณดูแลแม่ของฉันให้ดีไม่ใช่เหรอ ซุนเย่ซวนพูดขณะเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่นายหญิงได้รับการดูแลโดยกูเนียง กูเนียงมีอำนาจมากทุกอย่างถูกจัดการอย่างดี ไม่มีที่ว่างให้เข้าไปแทรกแซง ใช่กัวกล่าวอย่างหดหู่ ถ้าคุณเบื่อมากก็ไปดูแลคุณย่าหลี่ เธอแก่แล้วสายตาก็แย่ลงเรื่อยๆ ตอนนี้พี่สาวหลันยุ่งกับของในร้าน ส่วนลุงต้าหนิวก็ทำงานไร่ที่บ้านไม่มีใครดูแลเธออยู่คนเดียวก็อันตราย หญิงชราไม่ชอบให้บ่าวตามไปดังนั้นไปก็เปล่าประโยชน์ ใช่กัวกล่าว ตกลง พรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไปในเมืองซือซือยุ่งเกินไปคุณช่วยเธอหน่อยสิ ซุนเย่ซวนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมีคนเกียจคร้านบางคนอยู่ที่บ้าน ซุนเจียเสี่ยวจีเดิมถูกสร้างขึ้นสำหรับหูหลัน เธอไม่ต้องการให้คนของเธอเองไปทำงาน ดังนั้นเธอจึงไม่เคยขอให้พวกเขาช่วย อาจถึงเวลาที่จะเริ่มจัดการสิ่งต่างๆที่ซุนเย่ซือสามารถทำได้ คุณหนู คุณหนู คุณหนูออกมาเร็วเข้า อยู่เอ๋อวิ่งเข้ามาจากด้านนอก ข้างนอก อยู่เอ๋ออย่ากังวลไป ถ้ามีเรื่องจะชี้แจงคุณไม่ชัดเจน คุณหนูใหญ่จะเข้าใจได้อย่างไร ใช่กัวกล่าว มีชายเปื้อนเลือดอยู่ข้างนอก อยู่เอ๋ออ้าปากค้างและพูดว่า เลือดโชกไปหมดน่ากลัวมาก